ก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็จะเอาน้องขาวมุกคันนี้นะครับไปล้างทำความสะอาด อันนี้ก็จอดนะอันนี้ก่อนล้างนะเดี๋ยวรอ อ่าเข้าไปในเมืองเนาะก็เดี๋ยวจะให้คาแคร์เขาล้างเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะตัวนี้เป็น Gen สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าก็มีความหล่อมากๆทีเดียว ไปเดี๋ยวพาน้องไปล้างก่อนนี่แล้วก็ถึงคิวของเจ้ามุกแล้วนะครับเจ้ามุกอันนี้เรียกชื่อสำรองไปก่อนนะถึงบ้านชื่ออะไรก็ว่าอีกรอบหนึ่ง ป๊าบโอ้โห ก็ทีมงานพร้อมทีมงานพร้อม ก็คันของพี่ต่ายจะได้คิวคิวล้างก่อนนะ นี่ฉีดน้ำไล่ฝุ่นก่อนนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าไม่กลัวโทรศัพท์เปื้อนน้ำเลยนะ อันนี้ก็ฉีดน้ำไล่ฝุ่นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวทางทีมงานนะครับ ทีมงานเสียไผ่นะคาแคร์ร้อยร้าน
เอาแล้วคาแคร์ร้อยล้านมา
เออ ก็จะฉีดโฟม อันนี้ก็จะเป็นทีมงานทีมงานนั่งรอฉีดโฟม แล้วสำหรับ เอฟ ซี ถามนะครับว่าอยู่แถวไหน อันนี้จะอยู่ตรงข้ามโตโยต้าชัวในเมืองอ่ะแต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะ อยู่ปั๊มซัตโก้ปั๊มซัตโก้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเอสโซแล้วนะ หลังคา แต่ในพลาสติกเขายังไม่ได้ออกนะ แต่ว่าเขาฉีดไล่ฝุ่นก่อนเฉยๆ อะไรช่วยช่วยเขาล้างเร็วๆ
อาซีโฟมาหน่อย
เอาโฟมโฟมโฟม เอาเอาเกลี้ยงๆนะคันนี้ไปส่งไกล ไปศรีสะเกษเอาเกลี้ยงๆโฟมพิเศษเลยเออนี่ สุดยอด อ่าเป็นไงจมูกไกเอ้ยอาบโฟมนะครับก็รถอีซูซุของเรานะครับดูแลอย่างดีนะครับอาบน้ำแร่แช่น้ำโฟมนะ น้ำที่ใช้เป็นน้ำประปานะไม่ใช่ว่าน้ำบาดาลนะเฮ้อ แล้วก็โฟมนี่ เสียไผ่สั่งมาจากอิตาลีนะ
โอ้โห อิตาลีเลยเหรอโอ้โห
เห็นไหมเขาชำนาญนะเขาชำนาญไงเขาจะล้างสองมือ
ของเขาดีจริงเลยนะ
เออมีมือกี่ข้างคือใช้คุ้มมากโอ้โหนะครับสุดยอดสุดยอด เขาทำเร็วไง เนี่ยผมลงทุนใส่รองเท้าแตะมาเลยนะมันนี้
กะมารีวิวเลย
เออกะมารีวิวให้เลยเนี่ย คาแคร์เสียไผ่พันล้าน
เอาที่สบายใจครับ
เมื่อกี้ร้อยล้านกำไรขึ้นแล้วไง
ขึ้นแป๊บเดียวเองเนาะ
อืม
ที่โค้งหลังนะ หลัง หลังเรื่องคิดว่า
ข้างหลังยังไม่ได้ฉีดเลย อันนี้ก็หลังจากที่เขาฉีดโฟมเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่เวลาไปดูโดยปกติเวลาพี่ต่ายจะมาอ่าซื้อพวกแชมพูล้างรถจะมาซื้อที่นี่แหละจะซื้อเป็นลิตรเลย ขวดหนึ่งมันกี่ลิตรเนี่ยเสียมัน
สิบแปดลิตรครับ
เออประมาณสิบแปดลิตรเนาะเออโอ้ใช้กันจนคุ้มอะ
แกลลอนหนึ่งสิบแปดลิตร
คือมาประหลอกซื้อของถูกเขาแล้วก็ไม่เข้าร้านเขาอีกเลย <laughs> เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวรอเป็นกระบวนการสุดท้ายเดี๋ยวรอก่อน อันนี้เดี๋ยวเขาฉีดไล่ให้นะตรงกระบะ ก็น้องสาลินีนะครับอันนี้ เอฟ ซี จากศรีสะเกษก็ดูเลยนะครับพี่ต่ายจัดให้อย่างดีจัดให้อย่างงามนะล้างแบบเอาอกเอาใจมากๆพรุ่งนี้ส่งเจ้ามุกกลับบ้าน ส่งกลับศรีสะเกษนะครับ ก็ทีมงานรอดูก่อนว่าใครจะไปแต่ว่าพี่ไก่เป็นคนไปวันพรุ่งนี้ ลอกพลาสติกที่แรปออก นะครับเสียงก็ถือว่าน่าเร้าใจมากๆนะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงแบบโทนแหลมเนี่ยมันเสียวฟันนะ ก็ฝนก็กำลังจะมาเดี๋ยวถ่ายเสร็จนะเดี๋ยวพี่ต่ายก็ต้องรีบกลับโชว์รูมเลยนะ เสียนี้ภายนอกเสร็จแล้วใช่ไหม
เหลือเขาอย่างเดียว
เหลือล้างล้างน้ำเปล่า
ไล่น้ำเหลือไล่น้ำเปล่า
เหลือไล่น้ำเปล่าอันนี้ก็เหลือไล่น้ำเปล่าไล่น้ำเปล่าเสร็จแล้วก็จะไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งที่เขาอ่ารอเช็ดจะมีทีมงานรอเช็ดฝั่งนู้นอีกนะ อันนี้ถ้าใครจะมาล้างรถก็เข้ามาที่นี่แหละ นะครับ อยู่ปั๊มเอสโซในเมือง มาถามหาเสียไผ่บอกมาจากช่องพี่ต่ายจะได้ราคาพิเศษ จากปกติสองร้อยเป็นสามร้อย แต่ล้างน้ำเปล่าเสร็จก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปรอฝั่งนู้นเสียเดี๋ยวผมไปรอฝั่งนู้นนะ
อ่ะไปรอฝั่งนู้นเลยไปรอฝั่งนู้นเลยครับผม
รอรอออกมา ทีมงานก็ทำ ทำของคันอื่นรอไปก่อนที่เข้ามาก่อนเรานะครับ มาละมาละมาละ ไฟเบรกขึ้นละเตรียมถอยละเตรียมถอยละ โอ้โหล้างรถสามล้อก็ล้างนะมอไซค์ก็ล้าง ถอยแล้วถอยแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ก็นี้รอล้างอ่ารอดูดฝุ่นรอดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดภายนอก อันนี้ก็จะเริ่ม เช็ดภายนอกแล้วนะก็เสียงดังนิดนึงพอดีเขาดูดฝุ่น ก็เดี๋ยวทีมงานคนอื่นคงมาช่วยกันเช็ด ตอนนี้เช็ดไปก่อนคนเดียวรอก่อน ก็ ตอนนี้ก็เช็ดฝั่งนู้นเสร็จละ เดี๋ยวใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน ป้ายแดงยังไม่ได้ใส่นะได้ใส่ให้ อันนี้ทางคนสวยของเราก็จะเอาผ้าคลุมพลาสติกออกให้ เอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นเดี๋ยวเนาะ สุดหล่อแป๊บนึงนะ นี่ ก็ทางทีมงานของเรานะครับก็จะรู้ใจ จะดึงพวกของถ้าของพี่ต่ายมาเขาจะเอาออกหมดเลยนะ เออเดี๋ยวพี่ต้องไปฝั่งนู้นดีกว่า <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เช็ดอุปกรณ์แว็ก เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับทีมงาน เรื่องรื้อเรื่องฉีดเรื่องแน่ถนัดถนัด
ขอให้บอก
ขอให้บอกเรื่องทำลายนี่ขอให้บอก ฝั่งนู้นก็กำลังแว็กแว็กข้างหน้า ไม่ใช่แว็กสิเขาเช็ดกระจก มันจะเป็นผ้าแห้งนี่เช็ดที่เช็ดนะมันจะมีผ้าเปียกผ้าแห้ง ตรวจตราตรวจตรา บนหลังคา ดูดฝุ่นยังถึงคิวดูดฝุ่นยัง นี่แล้ว
ข้างหน้าโอเค
แล้วก็ทีมงานดูดฝุ่นมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวจะมีการแว็กฝั่งประตูโชว์นะครับ เสียงอะไรเสียงอะไร อันนี้ก็จะเป็นคนที่สวยที่สุดตรงนี้นะครับถ้ามาคาแคร์ตรงนี้เราก็ต้องบอกว่ามาหาคนที่สวยที่สุดเขาจะชี้มาฝั่งนี้เลย ส่วนมากรายวันจะมานะ <laughs> นี่ก็เช็ดเสร็จปุ๊บก็เงาเลยนะครับ
เงาแวบ
อืม วันนี้จะฝนตกทำไงเนี่ย
ต้องรีบแล้วนี่
อืม
เอาเพื่อนบอกไปด้วยเพื่อนบอกไปด้วยเพื่อนบอกไปด้วย
เอามาเท่านั้นแหละเดี๋ยวไปเกะ
พูดตกแล้วนะ พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวจะแว็กยางด้วย
เสียงมันเงียบโคตรแล้ว
ใครอยู่ซื้อเรากัก
อะไรพี่ตายตกใจหมด
ใครจะไป ใครจะไปซื้อเหล้ากัก
นู้นจะให้คนนั้นไปซื้อเหล้ากาก
อืม กักไม่อยู่แล้ว
เห็นไหมกระปี้กระเป๋านะ
ใกล้ละตอนนี้ก็ใกล้เสร็จละ ยางก็แว็กแล้วนะครับตอนนี้ ก็เป็นยางเบอร์หนา เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดู เดี๋ยวติดสติกเกอร์ด้วย อันนี้ก็ถึงขั้นตอนเช็ดกระบะละเช็ดกระบะ เกือบเสร็จแล้วเกือบได้กลับโชว์รูมแล้วฝนก็จะมาแล้ว วันนี้มันไม่น่าตกหรอกมั้ง
ไม่น่าเลย
อืมมันไม่ตกหรอกวันนี้มาแค่เมื่อวาน
ตกแต่เงียบ ไม่ตกแต่เงียบ
ไม่เงียบหรอกเดี๋ยวเขาทยอยมา
เงียบอยู่
เดี๋ยวพอเขามาเยอะๆก็ร้องโอดโอยขอชีวิตอีกแล้ว จำจำได้ไหมวันนั้นแม้แต่มอไซค์ยังไม่ได้ล้าง
นั่นเลย
อืม
ไม่จ่ายแล้ว
ไอ้นี่
อืม
รอยอะไรวะ
เจะทำอะไร
แต่เอาลง
ฮะ ลงอะไร ถ่ายไปดูเล่นเฉยๆ ทำไมกลัวดังนะ
ไม่ค่ะเอาลงเลยไม่ได้ว่าอะไร
กลัว เนี่ย แบบกลัวดังเลยพอปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวคนแบบเดี๋ยว
คนดูพี่ตายเยอะ จะได้ดังหน่อย
พอลงปุ๊บคนมาร้านนี้ร้านเดียวเลยไม่ได้หยุดเลยทีเนี้ย
ใจนี่ยังไม่ตัวนี้ด้วยดิลบรอยเนี่ยไหมนี่ นี่
อ๋อรับลบรอย
พี่ตาย อืม
อ๋อ
พี่ตายดูในรอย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 ยาวพี่ตายดู
คนเบิ่งสิตายเป็น หลาย
อืม
ตายดูนะนี่นี่รอยรอยดำๆเนี่ยยาวๆนะ
อืม
จะต้องใช้น้ำยา เนี่ย
อ๋อไอตัวนี้มันเป็นรอยนั่นเฉย
อืมรอยพวกลูกยางพวกอะไรมันไปขูดตรงไหนมาไม่รู้ ยาวเลย
คุณกับมาล้างรถมาดีหาลูกน้องเพิ่มแล้วบัด
ที่ไหนได้คนเข้าเยอะเข้าแมวลูกน้องเพิ่มเขาให้เท่าเดิมนี่
ขึ้นเป็นเดือนให้ลูกน้องไปเลย
โอ้ยเขาจะขึ้นอยู่แล้วไม่ต้องบอก
เกษียณอายุคนทำงานนานเลยใช่ไหม
นี่โอ้ยเขาจะเขาจะตาสตาร์ทกันสามหมื่นนะเดือนหน้าแต่ยังไม่รู้เรื่องยังไง
รับรอง
ไม่เฉพาะนั่นนะเฉพาะเฉพาะเงินเดือนนะไม่เกี่ยวกับตัวล้างรถรถมาเพิ่มก็อีกคันละสามร้อย
เจ้าเห็นงานโดนดอกจ้าก็สิว่าอีก
กระบะเสร็จยัง แน่เด็ก เอ่อเด็กล้างรถที่นี่แต่ละคนนะ อันนี้ยังเด็กอยู่นะยังเด็กอยู่นะเนี่ย
ยังเด็กกว่าเพื่อนอยู่นี่
ยังเด็กเด็กกว่าเพื่อนนะนี่คนนี้
ใช่ใช่
ส่วนสูงได้ทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็บอกให้พากันกินนมกินนมมีแต่เหล้าขาวอย่างนี้นะ
กินนมมานั่นนม
เมื่อกี้
แม่
ตัวเหลืองต้ม
เมื่อกี้คาหนังคาเขาเลยให้เขาไปสั่งให้กั๊กหนึ่ง
พอดีแม่ แม่คลอดแม่คลอดหน้าแรงนะครับ
มีการคานางคาเขาอีกนะ
ดีแล้วเดินมาได้ยินพอดี
พูดพูดคานางคาเขาเลยใช่ไหม
เด็กก้อนน่ะต้มมานั่นไม่ไผ่
เดี๋ยวอะไรอันนี้เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหม
นมถั่วเหลืองนะคนละแก้วคนละแก้วนะ
เสร็จแล้วเออ
เดี๋ยวปูปูปูนั่นยัง
อุ้ยเด็กกินนะหอมหอมหอม
ฮะปูแล้ว
ปู
โรงเรียน
เหลือ
ปูแล้ว
เนาะยายเนาะ
ประตูยังไม่เสร็จ
เออ
ปูแล้วแว็กแล้วห้องเครื่อง
จำได้ไหม
ห้องเครื่องกำลังแว็กโอเคใกล้เสร็จแล้ว
ถือคนละแก้วคนละแก้วไปอ่ะครูกำลังต้มอยู่อ่ะ
สวย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช็ดทำความสะอาดเงาวับล้อ เงาพร้อมส่งมอบงามๆวันพรุ่งนี้ โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายเอารถลูกค้าไปเติมน้ำมันแล้วก็เข้าโชว์รูมก่อน